ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเด็กๆเล่นน้ำในสระ ฝันเห็นเด็กๆเล่นน้ำในสระแปลว่าอะไร จะมีคนมาสารภาพรัก มีคนมาสนใจท่าน คนคนนั้นอาจจะเป็นแฟนเก่า แล้วก็มีคนมาสนใจท่านน่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นทหารตำรวจ หรือไม่ก็คนรักเก่า ทหารตำรวจ ข้าราชการ มีคนอยากจะขอยืมเงินคุณนะ มีคนอายุน้อยกว่า มีคนอายุน้อยกว่าเนี่ยอยากจะยืมเงินคุณ มีคนอายุน้อยกว่าอยากจะยืมเงินคุณ เพราะตอนนี้เขากำลังมีปัญหาเรื่องความรัก ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังตัวนะ อย่ากินอาหาร หรืออย่ากินอะไรที่มันมาจากใครก็ไม่รู้เนี่ย เพราะว่าให้ระวังการโดนวางยาพิษ นี่คือไซยาไนด์ ให้ระวังการถูกวางยาพิษ อย่ากินอะไรที่มีคนเขาส่งให้ อย่ากินอะไรที่มีคนส่งให้ ส่งเดช ไม่งั้นคุณจะเดือดร้อนนะคะ เลขนำโชค 38 38 ขอให้คุณโชคดีค่ะ